ครับวันอังคารนะครับ วันนี้เราก็จะมา ดูข้อหนึ่งนะครับ คือข้อที่ สองร้อยสามสิบห้า ซึ่งในข้อที่ สองร้อยสามสิบห้า นั้น ก็จะเป็น เรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าการทวงถามหนี้นะครับ ตามพรบการทวงถามหนี้ ซึ่ง ตามพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้เนี่ย เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ น้องไฮไลท์ไว้นะครับว่าข้อสอบที่ออกล่าสุดเลยเนี่ยเรื่องทวงถามหนี้ก็คือออกเรื่องระยะเวลาในการทวงถามหนี้นะครับในวันหยุด นะครับ ก็คือ ทวงถามหนี้ได้ถึงเวลาใดนะครับ ถ้าวันหยุดก็คือถึงหกโมงเย็นนะครับ วันทั่วไปก็ได้ถึงสองทุ่ม อีกประเด็นคือประเด็นที่สอง ข้อสอบที่เคยออกล่าสุดเนี่ยนะครับ ที่เป็น ของปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่ออกในระดับแปดเนี่ย ก็จะถามถึง เรื่องของค่าธรรมเนียมในการทวงถามหนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมรายครั้ง นะครับ และค่าธรรมเนียมอื่นที่สามารถคิดได้จากการทวงถามหนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ย ถ้าใครเคยติวครั้งที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ผมก็ได้อัปเดตให้แล้วเนาะ เรื่องค่าธรรมเนียมในการทวงถามหนี้ต่างๆ ไม่ว่าเป็นรายครั้งหรือว่าค่าธรรมเนียมอื่นนะครับ ซึ่งอาจจะคิดได้ เดี๋ยวจะส่งอินโฟกราฟิกให้อีกทีหนึ่ง ประเด็นที่สามก็คือเขาจะถามในเรื่องของมาตราแปดนะครับว่าการทวงถามหนี้ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งข้อสอบของเราเนี่ย ก็จะตรงกับข้อ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ลองไปดูข้อ สองร้อยสามสิบห้า กัน นะครับ จริงๆคือพรบทวงถามหนี้เนี่ย เรา ไม่ค่อยได้ เฉลยเขาเรียกว่าลงประเด็นในข้อสอบเนาะ เพราะว่า มันยังไม่ถึงนะครับ มันยังไม่ถึงในตัวของการบรรยาย นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราข้ามมาดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้เป็นการติวข้อสอบ สองร้อยสามสิบห้า เนี่ย จริงๆแล้วไม่ยากด้วยถ้าเป็นช้อยเดียวนะครับ แต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยข้อสอบไม่ว่าจะเป็นปลัดหรือว่าชำนาญการพิเศษเนี่ยมันก็จะเป็น double choice เหมือนที่เราเห็นแบบนี้ครับ คือมัน เป็น A B C D E แล้วก็มาถามว่าข้อใดถูกข้อใดไม่ถูกนะครับ ก็ต้องจับคู่ matching กันระหว่างข้อ A B C D C D E แล้วก็ C E นะครับ หรือบางข้อก็บอกว่าถูกทุกข้อไปเลยนะครับ ข้อนี้ก็บอกว่านายยิ่งเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบที่ออกมาจริงๆนะครับ นายยิ่งเนี่ยไปทวงหนี้ที่บ้านนายเฉย แต่ก็ไม่พบ พบแต่เพื่อนบ้าน ก็เลยถามว่าข้อใดนายยิ่งไม่สามารถทำได้ตามพรบการทวงถามหนี้นะครับ คือข้อนี้ออกไม่ยากนะครับ คือออกหลักและก็ข้อยกเว้นตามมาตราแปด หลักของการทวงถามหนี้ที่ทำได้ตามมาตราแปดก็คือเขาบอกว่า หลักเลยก็คือห้ามนะครับ ห้ามผู้ทวงถามหนี้ติดต่อกับบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ลูกหนี้ ขีดเส้นใต้ตรงคำว่าลูกหนี้ แสดงว่าการติดต่อทวงถามหนี้นั้นให้ทำเฉพาะกับลูกหนี้ เพื่อการทวงถามหนี้ เว้นแต่บุคคลอื่นซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้อ่ะขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งตรงคำว่าบุคคลอื่นซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้ นะครับคำว่าบุคคลอื่นในที่นี้หมายถึงบุคคลที่ลูกหนี้ยินยอมให้เจ้าหนี้ติดต่อเพื่อการทวงถามหนี้ได้ นะครับเช่นลูกหนี้บางคนนะครับเวลาจะไปกรอกแอปพลิเคชันในการกู้ยืมของธนาคารเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ใช้บุคคลอ้างอิงนะครับธนาคารก็จะบอกว่าในกรณีที่ติดต่อท่านไม่ได้ท่านยินยอมให้ใช้เบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ของบุคคลใดเป็นบุคคลอ้างอิงนั่นเลยครับก็คือบุคคลที่ท่านยินยอมให้เจ้าหนี้เขาไปทวงถามหนี้ได้ในกรณีที่ไม่สามารถจะติดต่อท่านได้เราเรียกว่าบุคคลอื่นซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้นะครับต้องเป็นบุคคลอื่นซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้นะครับอันนี้คือหลักในการทวงถามหนี้ ดังนั้นการทวงถามหนี้ จะทำได้เฉพาะกับลูกหนี้ และบุคคลซึ่งลูกหนี้ระบุไว้ ทีนี้คนอื่นล่ะครับ ถ้าจะไปหาคนอื่นๆจะไปหาญาติลูกหนี้ ไปหาป้าข้างบ้าน ไปหานายยิ่ง นะครับ ไปหาญาตินายเฉย จะทำได้แค่ไหนเพียงใด นายยิ่งจะทำได้มากน้อยเพียงใดเนี่ยมันก็อยู่ที่มาตราแปดวรรคสอง ของพรบทวงถามหนี้ ท่านก็เปิดดูในพรบมาตราแปดวรรคสองคือเนี้ยแปดวรรคสองมันไม่มีตัวอย่างนะครับผมติวปุ๊บผมก็จะใส่ตัวอย่างให้นะครับเพราะว่าสมัยอยู่ปกครองจังหวัดผมก็ต้องดูเรื่อง การทวงถามหนี้พวกนี้แหละครับก็พยายามเอาเรียกว่าประสบการณ์มาดูให้ มายกให้เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อให้น้องๆได้ได้เห็นภาพในมาตราแปดวรรคสองมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็บอกว่า อันนี้เราดูตัวบทไล่ไปก็ได้น้องๆที่ได้คู่มือติวแล้วนะครับเล่มสีลายชมพูเขียวเหลืองนะน้องเปิดดูได้นะครับในกฎหมายทวงถามหนี้ อาอาจารย์ได้สรุปข้อสอบที่ออกล่าสุดไปให้แล้วก็มาตราสำคัญสำคัญก็ลองไล่ดูได้นะครับเล่มสี ลายลายนะครับที่เป็นคู่มือนะครับลองเปิดดูได้เลยนะครับจะมีเฉพาะประเด็นนะครับเล่มนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีน้ำนะครับจะมีเฉพาะเรื่องเนื้อเนื้อก็เปิดดูแล้วก็ไฮไลท์เรื่องสำคัญไว้นะครับส่วนใหญ่ข้อสอบประเด็นไหนที่เคยออกก็ก็จะใส่ไว้ให้เกือบหมดเลย นะครับ การติดต่อกับบุคคลอื่นนะครับตรงนี้อาจารย์ติดต่ออาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้ให้ คำว่ามาตราแปด มาตราแปดวรรคสองเนี่ย นะครับ การติดต่อกับบุคคลอื่นให้กระทำการติดต่อได้เพื่อวัตถุประสงค์ในการสอบถามหรือยืนยันข้อมูล ซึ่งนะครับเป็นการยืนยันข้อมูลสารที่ติดต่อ พูดง่ายๆก็คือ เป็นการถามที่อยู่ของตัวลูกหนี้ นะครับ การติดต่อกับบุคคลอื่นตามมาตราแปดวรรคสอง ทีนี้นะครับ บุคคลอื่น กับบุคคลซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้ เป็นคนคนละคนกันนะครับ คำว่าบุคคลซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้ มันก็คือแปดวรรคหนึ่ง แต่คำว่าแปดวรรคสองเนี่ยคำว่าบุคคลอื่นก็คือมันไม่ใช่ลูกหนี้ครับ มันไม่ใช่บุคคลซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้ บุคคลที่สาม บุคคลที่สามเราเรียกว่าบุคคลอื่น ดังนั้นการติดต่อกับบุคคลที่สามเนี่ย วัตถุประสงค์ในการติดต่อกระทำเพื่อสอบถามหรือยืนยันสถานที่ติดต่อ นะครับ สอบถามว่าลูกหนี้อยู่ที่ไหน จะติดต่อเขาได้อย่างไร หรือ บ้านเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ให้มาเนี่ยเป็นบ้านของลูกหนี้นาย เฉยใช่หรือไม่นี่คือการติดต่อกับบุคคลที่สาม นะครับโดยวัตถุประสงค์เนี่ยมีแค่นี้การติดต่อกับบุคคลที่สามทำได้แค่เพียงการยืนยันที่อยู่หรือการสอบถามที่อยู่เกี่ยวกับ ตัวของลูกหนี้ นะครับ รวมถึงสอบถามที่อยู่ของบุคคลซึ่งลูกหนี้เนี่ยได้ระบุไว้ นะครับ ว่าให้อ้างอิงแทนตัวเองได้ ซึ่งกฎหมายเรียกว่าบุคคลซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้ คำนี้จะปรากฏอยู่ในมาตราแปด วรรคหนึ่ง นะครับ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้น แปดวรรคสอง บัญญัติไว้เพียงเท่านี้ โดยในการทวงถาม ขออภัยครับโดยในการติดต่อเนี่ย กฎหมายกำหนดนะครับว่าในการติดต่อเนี่ย เจ้าหนี้จะติดต่อ บุคคลที่สาม เฉพาะได้แต่ในกรณีดังต่อไปนี้ ก็คือหนึ่ง เจ้าหนี้ก็ต้องแจ้งตัวนะครับว่าตัวเองเป็นใครชื่ออะไร ต้องการสอบถามว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายก้องภพใช่ไหม บ้านของนี้หลังนี้เป็นของนายเฉยใช่ไหม นายเฉยอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม นะครับ ในกฎหมายมาตราแปดวรรคสองห้ามบอกว่ามาทวงหนี้นะครับ เขาให้ถามยืนยันถึงที่อยู่เท่านั้น ห้ามพูดถึงความเป็นหนี้ นะครับ ห้ามบอกว่ามาทวงหนี้พูดง่ายๆ สอบถามได้เฉพาะการ ถามสถานที่ติดต่อ นะครับ อ่า ห้ามแจ้งถึงความเป็นหนี้ นะ พูดง่ายๆก็คือห้ามบอกว่า นายก้องภพมีหนี้นะ นายเฉย เอาที่ดินไปค้ำประกันกับธนาคาร นะครับเอาไปจำนองกับนายยิ่ง วันนี้จะมาทวงหนี้ อันนี้ห้ามบอก คือห้ามแจ้งถึงความเป็นหนี้ เว้นแต่สามีภรรยาบุพการีผู้สืบสันดานได้สอบถาม ก็ให้บอกได้เท่าที่จำเป็น บางทีเนี่ยเออพ่อแม่ลูกเมียเขาก็อยากจะรู้นะว่าไอ้คนแปลกหน้าคนนี้มาทำไม นะครับกฎหมายก็เลยไม่ปิดปาก นะครับก็ให้เจ้าหนี้เปิดปากได้ นะครับแต่เปิดปากได้เท่าที่จำเป็นนะอันนี้คือกฎหมายก็อยากจะให้ บุคคลในครอบครัวได้รับทราบนะครับ พอสมควรเท่าที่จำเป็น นะครับ เช่นบอกว่า มาหานาย ยิ่งมาหานายเฉย นะครับเมียก็จะถามว่าเอ๊ะมาหานายเฉย มีอะไรหรือเปล่านะครับก็บอกว่ามาจากธนาคารกนะมาจากธนาคารขอเงี้ยนะครับ ก็บอกได้เท่าที่จำเป็น นะซึ่งความจำเป็นมีเพียงใดเท่าไหนเนี่ย นะครับ กฎหมายไม่ได้บอกนะฮะ เอาว่าเท่าที่จำเป็นแล้วกันนะครับไม่ต้องเล่าซะยืดยาวนะฮะ ไม่ต้องเอาเอกสารสัญญาจำนำจำนองนะรับขายฝาก กู้ยืมเงินมาให้ดูนะครับก็ให้บอกเท่าที่จำเป็น แต่การบอกนั้นจะต้องมีการถามก่อน นะครับถ้าไม่ถามก็ไม่ต้องบอกเพราะกฎหมายก็บอกว่าเมื่อบุคคลนั้นถาม และบุคคลที่ถามเนี่ยต้องเป็นสามีภรรยาบุพการีผู้สืบสันดาน นะครับซึ่งกฎหมายก็ไม่ได้บอกอีกนะครับว่าไอ้สามีภรรยาเนี่ย จะต้องเป็นสามีตามข้อเท็จจริงภรรยาตามข้อเท็จจริงหรือโดยกฎหมายนั่นก็คือมีการจดทะเบียน นะครับ ซึ่งเจ้าหนี้ก็คงไม่ทราบเนาะว่าคุณจดทะเบียนหรือเปล่านะ <laughs> แต่เอาเป็นว่ากฎหมายก็บัญญัติไว้เพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งข้อสอบก็คงไม่ออกลึกถึงขนาดที่ ใช่ท่านวินิจฉัยนะครับว่าเป็น พ่อลูกที่ชอบด้วยกฎหมายเป็นผัวเมียที่ชอบด้วยกฎหมายกันหรือเปล่า นะครับเขาก็องออกในลักษณะที่ว่าเป็นสามีภรรยาหรือไม่เป็นแล้วการที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะครับบอกถึงความเป็นหนี้ได้เท่าที่จำเป็นเพียงใดนะครับท่านก็ดูตรงนี้นะครับ ห้ามใช้เครื่องหมายให้เข้าใจว่าเป็นการทวงหนี้ นะครับเช่นขี่มอเตอร์ไซค์นะเข้าไปในบ้านเขา ไม่ต้องบอกก็รู้ เพราะมันใส่เสื้อว่าเร่งรัดหนี้สิน บริษัททวงหนี้นะฮะ รู้เลยนะ นะใช้เครื่องหมายให้เข้าใจว่าเป็นการทวงหนี้ นะแต่การใช้เครื่องหมายเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นสถาบันการเงิน ไม่ห้ามนะครับเช่นท่านขับรถของธนาคารธกสเข้าไปมันก็จะมีโลโก้สีเขียวใช่ไหม ขับรถของธนาคารออมสินเข้าไปมันก็จะมีโลโก้นะครับซึ่งธนาคารเนี่ย เขามีทั้งฝากเงิน แล้วก็กู้เงิน นะครับการที่เขาใช้โลโก้เช่นว่านั้นเนี่ย มันยังไม่ได้ทำให้เข้าใจว่าเป็นการทวงหนี้นะครับธนาคารก็อาจจะมาติดต่อหาลูกค้าก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้มาทวงหนี้ นะครับ แต่ถ้าเขียนเลยนะครับเร่งรัดหนี้สิน ติดที่รถ ติดที่หน้ารถเลย หรือว่าติดที่เสื้อเนี่ยนะ อ่าอย่างนี้ห้ามใช้นะครับ ห้ามใช้ ห้ามแสดงตนให้เข้าใจผิดเพื่อให้ได้ข้อมูลนะครับ บางคนฉลาดนะครับ รู้ว่าถ้าไปถามว่าลูกหนี้อยู่ไหน ลูกหนี้มันบอกคนทั้งหมู่บ้านไว้เลยนะครับว่า ถ้าธนาคารกเนี่ยมาเนี่ยห้ามบอกนะ ถ้าบริษัทปล่อยไฟแนนซ์สีส้มๆมาเนี่ยห้ามบอกว่าฉันอยู่ไหนนะห้ามบอกว่ามีเรื่องนะเพราะฉะนั้นมันสั่งคนทุกคนไว้ห้ามบอก นะทีนี้เจ้าหนี้ก็ฉลาดครับ แทนที่จะแสดงตัวเป็นเจ้าหนี้ก็ไม่แสดงตัว แสดงตัวเป็นพนักงานเคอรี่นะแสดงตัวเป็นอบต.นะแสดงตัวเป็นบริษัท ติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะ เพื่อให้บุคคลซึ่งลูกหนี้ได้สั่งไว้เนี่ย นะครับตายใจว่าอ๋อมันไม่ใช่ทวงหนี้หรอกนะ ก็เลยถามว่าเนี่ยบ้านของไอ้ เฉยอยู่นี่ใช่ไหม นะครับถ้าใส่เสื้อ สีส้มมานะฮะใส่เสื้อทวงหนี้มาปุ๊บ นะฮะ หรือดูได้ทันทีว่าเป็นลักษณะของการมาทวงหนี้ นอกจากกฎหมายมันห้ามแล้วเนี่ย ไอ้ลูกหนี้ตัวดีมันก็ยังไม่ให้ใครบอกอีกนะครับมันรู้ทันไง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่น เล่นตลบหลังนะใส่เสื้อทูบ้างใส่เสื้อดีแท็กนะฮะใส่เสื้อเคอรี่ไปแล้วก็ไปถามว่านี่บ้านนายยิ่งใช่ไหม นะ บุคคลเช่นว่านั้นก็จะตอบทันทีว่าใช่หรือไม่ใช่ นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเขาอนุมานได้ว่า มันคงจะมาส่งของอ่ะ มันคงจะไปติดเน็ตอ่ะนะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ห้ามเหมือนกันนะครับห้ามใช้กลอุบายในลักษณะที่ทำให้เข้าใจ นะครับ ผิดเพื่อให้ได้ข้อมูลหรือสถานที่ติดต่อของลูกหนี้มานะครับอันนี้ก็คือตัว ข้อห้ามที่สี่ นะเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดทำได้ นะครับ หนึ่งนะครับ A แจ้งให้ทราบถึงชื่อตัวชื่อสกุล นะ ว่าผมเนี่ยชื่อนายยิ่งนะ แล้วสอบถามคนข้างบ้านว่าสถานที่ทำงานของนายเฉยคือสถานที่ติดต่อนะครับสถานที่ทำงานคือที่ติดต่ออยู่ที่ไหน นะครับถามได้นะครับอันนี้กฎหมายให้อนุญาตให้ทำแจ้งให้ทราบชื่อตัวชื่อสกุลแล้วสอบถามคนข้างบ้านถึงหมายเลขโทรศัพท์นะครับการสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ก็เพื่อเป็นการติดต่อลูกหนี้เพื่อยืนยันที่อยู่นะครับก็ทำได้เหมือนกัน นะแจ้งให้ทราบถึงชื่อตัวชื่อสกุลและแจ้งหนี้ของนายเฉย การแจ้งหนี้ห้ามนะครับเพราะฉะนั้น C เนี่ย นะครับ <coughs> ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นช้อยเนี่ย ท่านต้องเลือกแล้ว C แจ้งให้ทราบถึงชื่อตัวชื่อสกุล แล้วสอบถามถึงพ่อแม่ของนายเฉย อ่า ทำได้ไหมครับ แจ้งให้ทราบชื่อตัวถึงชื่อสกุล แล้วสอบถามถึงพ่อแม่ของนายเฉย อ่ะกรณีแรก ถ้าเป็นกรณีที่ นายเฉยเนี่ย ระบุไว้นะครับว่าบุคคลอ้างอิงกรณีติดต่อตนไม่ได้ให้ติดต่อพ่อแม่ นะครับพ่อแม่ของนายเฉยก็จะเป็นบุคคลตามมาตราแปดวรรคหนึ่ง คือบุคคลอื่นซึ่งลูกหนี้ระบุไว้ นะครับ จะเป็นแปดวรรคหนึ่ง แต่ถ้ากรณีที่ นายเฉยไม่ได้ระบุไว้ว่าให้พ่อแม่เนี่ยเป็นบุคคลอื่นซึ่งลูกหนี้ได้ระบุไว้ นะครับ พ่อแม่ของนายเฉย ก็ถือเป็นบุคคลตามมาตราแปดวรรคสอง นะครับก็คือเป็นบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นการที่นายยิ่งไปถามว่าพ่อแม่ของนายเฉยอยู่ที่ใดนะครับก็เข้ามาตราแปดวรรคสอง นะก็เป็นการถาม เพื่อให้ได้ข้อมูลของตัว ลูกหนี้ นะครับเขาก็จะไปถามต่อจากแม่นะครับรู้แล้วพ่อแม่อยู่ที่ไหน พอรู้ว่าพ่อแม่อยู่ที่ไหนปุ๊บ ก็ไปหาพ่อแม่ และทีเนี้ยการที่ไปหาพ่อแม่เนี่ยเจ้าหนี้เขาก็รู้ว่า กรณีที่เป็นบุพการีเนี่ย มันก็จะได้บอกด้วยนะครับว่าลูกของท่านเนี่ย นะครับ มีการติดต่อมาจากบริษัทหนี้นะ หรือติดต่อมาจากธนาคารนะครับมันก็จะได้บอก ลงไปลึกนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากแปดวรรคสองเนี่ย นะครับเขาให้โอกาส บุพการีได้สอบถามและก็ให้โอกาสเจ้าหนี้ได้บอกเท่าที่จำเป็นถึงความเป็นหนี้เพราะฉะนั้นการติดต่อพ่อแม่ของนายเฉย นะครับไม่ได้เป็นข้อห้าม นะครับไม่ได้เป็นข้อห้าม นะครับตราบใดที่นายยิ่ง ไม่ไปบอกว่า มาทวงหนี้ ท่านแค่สอบถามที่อยู่ของบุคคลอื่นนะครับก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับเราไปสอบถามที่อยู่ของใคร โดยทั่วไปเราก็ทำได้อยู่แล้วนะครับนะครับท่านทำได้หมด นะครับแต่มีข้อห้ามคือห้ามบอกถึงความเป็นหนี้ คนทั่วไปก็สอบถามได้นะครับเช่นท่านมีเพื่อนชื่อนายแดง นะครับตอนนี้นายแดงไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว ท่านก็อยากจะทราบนะครับว่าพ่อแม่ของนายแดงมีอยู่ไหมนะครับบ้านอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านก็ติดต่อได้เป็นการติดต่อทั่วไปในฐานะที่เป็นวิญญูชนคนทั่วไป นะครับก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ ฝากจดหมายที่มีหน้าซองว่าเร่งรัดหนี้สินไว้กับเพื่อนบ้าน อันนี้ห้ามนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือ ข้อ สี่ และข้อ อี ครับ นะครับ ขออภัยครับสิ่งที่ทำไม่ได้คือข้อ สี่ กับข้อ อี นะครับใครตอบข้อนี้ถูก ก็ถือว่า ตอบถูกนะฮะ <laughs> ถือว่าตอบถูก อ่าโอเคนะครับสำหรับข้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ